สวัสดีครับพี่น้องวันนี้มากินข้าวกันนะครับกับตาเอกคันทรีแมนครับ แกงคั่วกุ้งครับกับผักรวมครับแล้วว่ามันเจ็บนี่ครับเจ็บเจ็บ ข้าวห่อมะลิร้อนๆครับ ไข่ทอด น้ำพริกครับนี่เราพักโอ้เลยดูผักบ้านๆครับผักริมรั้วผักเมื่อเต็มหมดนี่มีลูนุ่นครับนี่ลูเนียงลูต้อยอดอมครับใบกรูด หน่อไม้ครับ มากินข้าวเย็นกันครับพี่น้อง โอ้ยกลิ่น ฮ่าใบรากินใบราก็ใบกรูดพี่น้องเอ้ยเละนะกุ้งเดี๋ยวเรียวครับเนื้อเนื้อเน้นเน้น อืม ดูเนียง น้ำพริกโอ้ยมันก็
อืม
แบบกรูดนี่กินสดๆนี่ก็ร่อยนะพี่น้องเอ้ย หลุมนุ่มอ้อน เออนี่มันวิธีจนหนับบอสเลยเนี่ยพี่น้องเอ้ย อืม อยากได้เมนูนี้นะผมเม้นได้ครับนี่เมนูนี้ คือว่า แกงคั่วกุ้งผักรวมพี่น้อง อืมหรือว่ามันแจ๊บนี่ป่ะกินหรือแจ๊บแจ๊บเลย <coughs> น่าจะมี เอฟ ซี หวานมาเลยแหละเนี่ยไอ้แบบนี้ หรือว่ากินกับไข่ทอด ร่อย น้ำพริก อืม จุ่มไปเลยครับ อ่าเดี๋ยวมันได้แรงออกเนี่ยพี่น้องเอ้ย ของเสียงน่ะมันกรอบขนาดไหนอะ อืมของเสียงน่ะมันกรอบขนาดไหนอะ อืม ถ้าผลไฟได้ผลไฟอ้อยอะ โอ้ พัดใจร้อยครับ เหงื่อเต็มหมดเลยครับพี่น้อง รับน้ำมาสองรอบเลย ใครกินผักไม่ได้นะครับดูว่า มันได้ผักอ่ะกินได้พี่น้อง เพื่อสุขภาพด้วย ผักบ้านๆแบบนี้ครับ นี่ครับผักที่กินนี่ มีสารคุมกำเนิดจากนั้นครับเนี่ย ตั้งใจเรากินวันนี้มันจะลังซ่านออกมาต่อคำครับ ต่อคำมันจะลังซ่านออกมา จะนอนหันหน้าก็ว่าเมียหาผู้นี่คือแบบ นอนหันหลังดีว่าต่างคนต่างหันเนี่ยมันเป็นสารคุมกำเนิดครับ <coughs> นี่มันหนังเบนี่ นี่ เดี๋ยวนี้ครับในใน แกงคั่วก็มีนะครับนี่ สารคุมกำเนิดไปครับ อืม ฮ่า อีกคำสุดท้ายครับโอ้จะไม่ไหวเลยครับ โอ้ ร้อนเพชรร้อย เลือแต่ข้าวก็แค่นี้พอครับเต็มแค้นแล้วร้อยเกิน อืม ว่าเดี๋ยวก็อีฮิตหลังอ่ะ หลายข้องแล้วทำไม่ใช่กุ้ง อืม อ่า ใจแรงพี่น้องเอ้ย นี่ครับวันนี้ก็ นี่ <coughs> หมดไปแล้วครับข้าว กับแกงคั่วกุ้งผักรวมแล้วก็ผักไข่ทอดน้ำพริก ลูเนียงเลือกอยู่ชิ้นหนึ่งนี่ครับข้าวหม้อหนึ่งเลือกแค่นี้ โอ้โหเงื้อ ไงก็ยังไงก็ถ้าชอบก็ฝากกดหัวใจกด subscribe ด้วยนะครับแล้วก็จะมอบคลิปบันเทิงบันเทิงสนุกสนุกน่ากินแบบโยนน้ำลายให้ครับกดรถตอบว่าครับครับสวัสดีหมดแค่นี้ครับสวัสดีครับผม